ก็ยังเป็นเรื่อง บทนี้เป็นเรื่องฮาร์โมนิกหมดนะเอ่อ เป็นข้อสิบเอ็ดเป็นเรื่องของ การสั่นในแนวดิ่ง นะครับ โจทย์บอกมีมวลร้อยกรัมแขวนที่ปลายสปริง เมื่อดึงลงมาสิบเซนต่ำจากตำแหน่งสมดุลแล้วปล่อย ให้ออสซิเลตพบว่ามีรอบการสั่นคือสองวินาที นั้นข้อมูลจากโจทย์คืออะไรครับ เรามีมวลเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง กิโล นะครับ แอมพลิจูดก็คือระยะที่เราดึงลงมา แล้วสั่นนั่นเอง แอมพลิจูดก็คือ สิบเซน อ่ะจริงผมเขียนไว้นี่แล้วนี่ มีคาบการแกว่ง เท่ากับสองวินาที นะครับมีคาบสองวินาที ดังนั้น โอเมก้าเท่ากับพาย แอมพลิจูดเท่ากับสิบ จากสมการของ Simple Harmonic x เท่ากับ a sin omega t บวก phi นะครับเราก็หามุมเฟสเริ่มต้นจากข้อมูลที่โจทย์กำหนด ก็คือเรารู้ว่า แทนค่า a เท่ากับสิบ แทน โอเมก้าเท่ากับพายหาค่า phi ออกมานะครับ ก็คือตำแหน่งต่ำสุดคือ x ก็เท่ากับลบสิบ นะครับเราได้ sin เท่ากับ ลบหนึ่งหรือ phi เท่ากับลบพาย แทนเข้าไปในทด phi เท่ากับลบพายส่วนสอง นะครับ จากสมการ Simple Harmonic นะครับเราได้สมการนี้ นะครับ ที่ตำแหน่งสมดุล x เท่ากับศูนย์เราก็แทนค่า x เท่ากับศูนย์ในสมการ Simple Harmonic นะครับที่เหลือเราแก้สมการหาค่า t เราจะได้ว่า เมื่อปล่อยเนี่ย x ที่เวลาเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ไปที่ตำแหน่งสมดุล x เท่ากับศูนย์จะมีใช้เวลาหนึ่งส่วนสองวินาที แค่นั้นเอง หาอะไรต่อ หาสมการความเร็วจากสมการของตำแหน่งเนาะเราก็หาสมการความเร็วก็เอาสมการนี้ไปดิฟเทียบกับเวลา นะครับ เราก็จะได้สมการความเร็วมีค่าเท่ากับสิบพายโคไซน์พายทีลบพายส่วนสอง นะครับ โจทย์ต้องการหาความเร็วดังนั้น เราก็แทนค่าเวลาหนึ่งส่วนสองเข้าไปในสมการของความเร็ว นะครับที่เหลือแก้สมการเราก็จะได้ความเร็วออกมามีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ดจุดสี่ เซนติเมตรต่อวินาที นะครับอันนี้ก็คือความเร็วของวัตถุที่ผ่านตำแหน่งสมดุล หาความเร่งเมื่อวัตถุอยู่ห่าง ห้าเซนติเมตรเหนือตำแหน่งสมดุล ก็คือวัตถุเป็นแบบนี้เนาะ สมมติว่าตำแหน่งสมดุลอยู่ตรงนี้ นะครับ วัตถุอยู่เหนือขึ้นไปห้าเซน นะครับ เราก็แทนค่ากลับเข้าไปในสมการเดิม นะครับ สมการของตำแหน่งคือ x เท่านี้ แทนค่าเข้าไปทำอะไรเพื่อจะหาเวลา ว่าเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นไปเหนือตำแหน่งสมดุลห้าเซนเนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ ก็คือเวลามีค่าเท่ากับสองส่วนสามวินาที หาความเร่งก็ จากสมการตำแหน่ง เราได้สมการความเร็วจากสมการความเร็วเราดิฟอีกหนึ่งครั้งเราก็ได้สมการความเร่ง มีค่าเท่ากับลบสิบพายกำลังสอง นะไซน์พายทีลบพายส่วนสอง เสร็จแล้วเราก็เอาเวลา สองส่วนสามแทนเข้าไปในสมการของความเร่ง เราก็จะได้ค่าความเร่งออกมา ในกรณีนี้มีค่าเท่ากับลบสี่สิบเก้าเมตร per sec square เอ๊ะโทษที น่าจะเป็นเซนติเมตรนะไม่ใช่เมตร อ๋อเมตรถูกแล้วโทษทีเมตร per sec square นะครับ ข้อคอควาย ถามต่อเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นจงหาเวลา ที่วัตถุเคลื่อนที่จากตำแหน่งสมดุลห้าเซน ต่ำกว่าสมดุลห้าเซนไปยังตำแหน่งเหนือจุดสมดุลห้าเซน นะครับ เมื่อกี้เรารู้แล้วว่า เวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ไปจนเหนือแต่สมดุลห้าเซนคือสองส่วนสามวินาที ขั้นต่อไปเราก็หาว่า ต่ำกว่าตำแหน่งสมดุลห้าเซนอยู่ที่ไหน ตำแหน่งต่ำกว่าตำแหน่งสมดุลเนี่ยก็คือเราแทน x ด้วยกับลบห้า เข้าไปเราจะได้เดลต้าเวลา ออกมาเท่ากับหนึ่งส่วนสาม เรารู้ว่าจากโจทย์ข้อขอไข่เรารู้ว่าเมื่อวัตถุ อยู่เหนือตำแหน่งสมดุลห้าเซนเนี่ย มันใช้เวลา เท่ากับสองส่วนสามวินาที จากนั้นถ้าวัตถุอยู่ต่ำจากตำแหน่งสมดุลใช้เวลา หนึ่งส่วนสามวินาที ดังนั้นเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่จากตำแหน่งนี้ไปตำแหน่งนี้ ก็คือสองส่วนสามลบหนึ่งส่วนสามก็มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสามวินาที งองูถามว่าสปริงจะหดสั้นเท่าไหร่ถ้าเอาวัตถุออกก็จาก ถ้าเราเอามวลออกจากซิกมา F จาก F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ โทษที F เท่ากับ เอ็ม จี เท่ากับแรงคืนตัวของสปริงคือ เค เอ็กซ์ ดังนั้น x ก็เท่ากับ เอ็ม จี ลบ เอ็ม จี หารด้วย K นะครับ แทนค่า m ส่วน k ด้วยโอเมก้ากำลังสอง ดังนั้นเราได้ x เท่ากับ g ส่วนโอเมก้ากำลังสอง เรารู้ว่าโจทย์ข้อนี้โอเมก้าเท่ากับพาย ดังนั้น x เราก็จะมีค่าเท่ากับ g ส่วนพาย แทนค่า g ส่วนพายเข้าไป ก็ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้า เมตร หรือประมาณ หนึ่ง เมตรนั่นเองนะครับ ข้อ สิบสอง นะครับ ก็ยังเป็นการสั่นในแนวดิ่งนะครับ บอกว่าวัตถุมวล ห้า กิโลกรัม แขวนที่ปลายสปริงนะครับ มีคาบการสั่นเท่ากับ ศูนย์จุดห้า วินาที ถามว่าถ้าเราเอามวลออกนะครับ สปริงจะหดสั้นเท่าไหร่ ก็จากข้อมูลที่โจทย์ให้เรารู้มวล เรารู้คาบเวลานะครับ จาก t เท่ากับ สอง พาย ส่วนโอเมก้าเท่ากับ สอง พาย รูท m ส่วน k นั้นเราก็จะได้สมการคือสมการนี้นะ t กำลังสองเท่ากับ สี่ พายกำลังสอง m ส่วน k หรือ k เท่ากับ สี่ พายกำลังสอง m ส่วน t กำลังสอง จากข้อมูลของโจทย์เขาให้มวล m มาให้เวลาให้ค่าเวลา t มา เราได้ค่าคงตัวสปริงคือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นิวตันต่อเมตร ถามว่าสปริงจะหดเท่าไหร่ ก็เงื่อนไขเดิมนะ จาก F ซิกมา F เท่ากับ mg ลบ kx เท่ากับศูนย์ หรือ x ก็เท่ากับ mg ส่วน k ที่เหลือแทนค่าตัวเลขเข้าไป เราได้ x ออกมามีค่าเท่ากับ หกจุดสี่ เซนติเมตร สำหรับคำถามข้อนี้ ข้อ สิบสาม นะครับ มีวัตถุอันหนึ่งผูกที่ปลายสปริงเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิก พบว่าขณะที่การกระจัดเป็นครึ่งหนึ่งของแอมพลิจูด ให้หาพลังงานจลน์พลังงานศักย์นะครับ ก็คือโจทย์ให้ข้อมูลมาอย่างเดียวคือ x เท่ากับ a ส่วนสอง หาพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์ จากสมการการเคลื่อนที่ฮาร์โมนิก x เท่ากับ a sin โอเมก้า t นั้นแทน x ด้วย a ส่วนสองนะครับ เราได้สมการออกมาคือ sin โอเมก้า t เท่ากับหนึ่งส่วนสอง หรือโอเมก้า t เท่ากับพายส่วนหกนะครับ จากพลังงานจลน์ของการเคลื่อนที่ก็คือ หนึ่งส่วนสอง mv กำลังสอง แทนค่า v ด้วยโอเมก้า a กำลังสองลบ x กำลังสอง นะครับ และเงื่อนไขโจทย์คือ x เท่ากับ a ส่วนสอง นั้นเราได้สมการนี้ จากสมการนี้ก็จัดรูปสมการไปเรื่อยๆนะคณิตศาสตร์ คุณจัดรูปสมการคุณได้สามส่วนสี่คูณด้วยหนึ่งส่วนสอง m โอเมก้ากำลังสอง a กำลังสอง ซึ่ง โอเมก้ากำลังสอง a กำลังสองนี่คืออะไรครับ ตรงนี้ก็คือ v กำลังสอง หรือข้างด้านหลังก็คือพลังงานจลน์ นะครับ v max กำลังสอง ดังนั้นเราได้พลังงานจลน์ นะครับ มีค่าเท่ากับสามส่วนสี่ ของพลังงานรวมทั้งหมด ส่วนพลังงานศักย์คือหนึ่งส่วนสอง m โอเมก้า กำลังสอง x กำลังสองก็คือจริงๆมาจากหนึ่งส่วนสอง kx กำลังสองเนาะ แล้วเราก็แทน k ด้วย m โอเมก้ากำลังสอง แทน x ด้วย a ส่วนสอง นะครับ เราก็จะได้ พลังงานศักย์มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสี่ของหนึ่งส่วนสอง m โอเมก้าสอง a สอง ตรงนี้ก็คือพลังงานรวม e นั้นพลังงานศักย์ก็คือหนึ่งส่วนสี่ จากสองอันนี้เห็นว่า อี เค รวมกับ อี พี ก็มีค่าเท่ากับ E หรือพลังงานรวมทั้งหมด ข้อขอไข่ ถ้าวัตถุอยู่ในสมดุลพบว่าสปริงยืดออกเป็นระยะ S ให้พิสูจน์ว่า T เท่ากับ สอง พาย square root S ส่วน G นะครับ จากกรณีใดๆเนี่ย ถ้าเกิดเรา ทำให้ วัตถุถูกดึง นะครับ ด้วยแรง F เนี่ยเป็นโทษที จากกรณีการสั่นเนี่ยที่ระยะ S ใดๆ นะครับ แรงคืนตัว ก็คือ F เท่ากับ เค เอ็กซ์ หรือเท่ากับลบ เค เอ็กซ์ นะครับ มีค่าเท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ เราก็จะได้ สมการนี้ออกมาเป็นสมการกำลังสอง นะครับ จากสมการนี้เราได้โอเมก้าเท่ากับ K ส่วน M หรือโอเมก้าเท่ากับ square root K ส่วน M นะครับ เราได้ค่าเวลา t เท่ากับสอง พาย root m ส่วน k นะครับ สุดท้ายเราได้ m ส่วน k เท่ากับ x ส่วน g นะครับ แทนกลับเข้าไปในสมการ คาบการเคลื่อนที่ นะครับ แล้วก็ แทนค่า x ด้วย s เราได้ t เท่ากับสอง พาย square root s ส่วน x แค่นั้นเอง